จ๊ะเอ๋ อะจุ๋ย จ๊ะเอ๋ เออเออเออพลังเยอะเหลือเกินพลังเยอะเหลือเกิน อือหืออือหือ ท่าอะไรอ่ะลูก โอ้โห ฉีกขาลูกฉีกขา ฉีกขาลูกหืม <laughs> คนอะไรเล่นคนเดียวได้ ฮะ เล่นคนเดียวได้ด้วยเออเออเออแอบมามี่เหรอแอบมามี่เหรอ เออจ๊ะเอ๋หน่อยจ๊ะเอ๋หน่อยจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อ๋อจ๊ะเอ๋ <laughs> เอาแอบเร็วแอบมามี่เร็ว ตอนนั้น ฮันนั่น <laughs> เอาเร็ว ฮั่นฮั่น เออชอบใจเหรอคะลูก อืม ชอบใจเหรอ นอนเล่นกับน้องช้างไงเล่นกับน้องช้าง น้องช้างอ่ะ นั่นน่ะอาม่าอาม่ามาให้อ่ะลูก อืม น่า น่าเล่นคนเดียวได้ด้วย เออเออ อ่า อ่ะอ่าระวังนะลูก งา ยังไง หืม ไม่เอาลูกกินไม่ได้ครับลูก กินไม่ได้นะ กินไม่ได้นะ เออ นี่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  เล่นกับน้องช้างนี่เล่นกับน้องช้างนี่ฮั่นฮั่นครับไม่เอาลูกนี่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  น้องช้างมาหาพี่ฮั่นฮั่นแล้วมานี่เร็วติ๊ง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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บพี่ฮั่นฮั่น อืม เล่นกับน้องช้างดีกว่าลูกเออ เล่นกับช้างดีกว่า น้องช้างมาหาพี่ฮั่นฮั่นแล้วนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ ทำไมอะคะลูก ปูปู ปูปู อะจุ๊ยอะจุ๊ย นี่นี่นี่อ่ะมาตามหาพี่ช้างน้อยเร็วเอ้ยตามหาน้องช้างเร็ว จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดมาหาข้าเถิด พี่ฮั่นฮั่นจุ๊บ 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 ง่วงยัง ง่วงยัง ง่วงยังครับลูก ฮะ อะ อ่า จับมือมามี ไม่เอาครับไม่เอาไม่กัดนะไม่เอานะลูกนะ โอ้ยไม่กัดนะครับลูกอ่ะ โอ้โห ท่าท่าเท่มากเลยลูกท่าอะไรเนี่ย ท่าอะไรเนี่ยฮะ <laughs> ท่าอะไรเนี่ย อ่ะ จับช้างมากอดจับช้างมากอดเร็ว อ้ากินไม่ได้ กินมือหมามีไม่ได้ กินมือหมามีไม่ได้ครับ อืม ทุกคนเดี๋ยวดูนะคะว่าถ้าเด็กคนนี้เห็นนมแล้วจะเป็นยังไง ฮันฮันนี่อะไร ฮันฮัน นี่อะไร นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรอู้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  <laughs> นี่อะไรนี่อะไรนะโอ้อยากกินนมมากค่ะลูกอ่ะมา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  กินดีๆสิลูก กินกินแล้วไม่เล่นแล้ว เอาผ้าออก กินแล้วอ๋อพลังเยอะจริงๆ อะไรอะขำอะไรอะลูก เดี๋ยวสำลักกินดีๆ โอ้โหพลังเยอะจริงๆเนาะ พลังมันเหลือล้นเนาะ พ่อกับลูกหลับ
家里有小朋友要更注意。像爸爸他就没办法。
จ๊ะเอ๋ฮันฮัน ตื่นแล้วเหรอตื่นแล้วเหรอกินข้าวไหมลูกมา เออ เออกินข้าวไหมมามีเอาข้าวมาป้อน อืม อืม นะลูก ค่อยๆดูดครับ อืม โจโชรอมามีตรงนี้ก่อนนะลูก เดี๋ยวมามีไปเตรียมน้ำให้อาบก่อนนะครับ อาปากอาปาก อืมอาปากอา เก่งมาก โอโอเค เอาอะไรอ่ะลูก หนูจะเอาอะไรหืม หนูจะเอาอะไรครับ หืม จ้าเอ๊ะ เออคานมาหามามีเร็ว จะเอาอะไร หืม เอาอะไรครับ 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 อ่ะยิ้มหวานให้มามีหน่อย เอาไม่ยิ้มเหรอ อ่ะยิ้มหวานให้มามีหน่อย เร็วเร็วยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวานเร็ว หิวแล้วยัง หืม นี่นะคะ สามีนะคะ อยากกินทุเรียนค่ะ หลังจากที่เราเคยโพสต์คลิปกินทุเรียนไปนะคะ คลิปกินชีสทุเรียนนะคะ แล้วก็ตอนอยู่ไทยก็เวลาไปซื้อทุเรียนก็จะถ่ายเอาไปล่อนางนะคะ วันนี้นางก็เลยอยากกินค่ะ ขับรถไปซื้อมาเองค่ะ
姐不姐，我们有装榴莲的袋子吗？
นางจะปอกเองค่ะ จะรอดไหม
这个这个。
มีคนให้กำลังใจป๊าป๊า ป๊าป๊าเจ๊ย
不会听啊，
ท่าเยอะเหลือเกิน
不会听。来啦，
嗯，你不用戴手套啊？
要戴手套吗？
嗯，你不怕痛吗？
不会吧，这已经，这已经就顺着这个剥就好了。
哎呦，因为他穷水果店剥剥好了。
对，嗯，
来，
这个装起来，
嗯
这个可以先吃了啦，我来吃。
嗯嗯，哎，这个可以吃了。
对啊，在冰箱，这个我先吃哈。
哎，我我吃的不用放冰箱，
啊，OK。哎呦，
我不太喜欢冰冰。
你要先吃吗？
拿出来啊！
这看起来还不甜，看起来不甜。
哎，
哎，小心小心，看起来不甜。
<laughs>
看起来不好吃，不好吃。
来，我我帮你，我帮你试试看，
来，你试试看，你试试看。
<laughs> 我帮你试试看。嗯，
不好吃，对不对？
不好吃，
啊？
你不用吃，我吃。
真的吗？
嗯，
不好吃呢，
哦，
不好吃，没有甜。人家说这个白白也可以吃呢。
มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่อะค่ะทุกคน
这个一千，
嗯，不太甜。
对啊，不太甜啊，
嗯，这个你买来多少？
一千多块呢。
嗯，这个啊。
不用。
这看起来就不甜。
嗯，我说它的颜色漂亮，
颜色漂亮吗？
还是是不太甜。
这看起来就不甜啊。
嗯
有没有加药啊？这个？
嗯，有可能。คือบ้านเราอ่ะ
还是要去泰国吃，
เขาจะชอบ <laughs> อื้อหือเยอะที่ไทยกว่าชื่อ
或是去马来西亚，用马来西亚。
คือบ้านเราจะชอบห่อเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซนะคะทำเป็นไอติมทุเรียนนะ แต่ว่าเราอ่ะจะไม่ค่อยกินเป็นไอติมทุเรียนเราจะกินแบบเนี้ย
哎呦，这个
ปอกเสร็จแล้วกิน ไม่ค่อยหวานเลยลูกนี้ 它是哪里来的榴莲啊？
他说是泰国金枕头呢。
呃，我我闻到，我闻它的味道，应该是
对啊，
金枕头，但是不不太甜。
金枕头不甜呢。
嗯，อะไรคะ อะไรคะ อะไรคะ โอ้ อะไรคะ อืม เราปอปลาแกะทุเรียนเหรอคะลูกโอ้
群姐还是要买它剥下来的啊、哦，买一颗的，好像在拆惊喜蛋呢，
对呀，是啊，
对不对？
不然就是买一买叫他剥啊，万一剥不好，他他现场就要换给我。
是啊。会会会，会会，你在下面无聊是不是？你应该要上来啊！我帮你，我帮你归位哈，你的位置不在这边，位置在这边。
พ่อสั่งไหว กินข้าวด้วยกัน
啦啦啦啦啦啦。